สวัสดีชาวแฟนอนิเมะทุกท่านที่ตั้งใจดูอนิเมะเรื่องนี้ ตั้งใจไม่พอตั้งทีวีดูหรือตั้งโทรทัศน์ดูหรือตั้งจอคอมดูตั้งมือถือดูตั้งทุกอย่างตั้งลูกตาดูถอดลูกตาออกมาแล้วก็ขยายลูกตาให้มันใหญ่ขึ้นเพื่อรอดูมันนี่ครับอนิเมะเรื่องนี้ผมก็ชอบดูชอบชอบชอบไม่ใช่ชอบชอบดูเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับอนิเมะที่ทำภาคมาประมาณ3ภาคแล้วและภาคต่อที่จะมาฉายในปี 2022 นี้ก็คือภาคที่ 4 นะครับ ซึ่งผมเป็นคนตั้งใจตั้งตารอดูมานานๆนะครับแต่มันบอกว่าจะมาฉายในปีนี้โอเคแล้วมันฉายวันไหนวะอยากรู้วันไหนอยากรอดูอยู่นะเนี่ย รอดูอยู่เนี่ยทุกใครรู้ว่าฉายวันไหนก็บอกได้นะโอเคนะและอีกอย่างทุกคนกรุณาดูอนิเมะให้ไม่ถูกลิขสิทธิ์ด้วยนะครับทุกคนจะได้ทำให้เพื่อคนทำจะได้เงินแล้วเอาเงินนั้นไปลงทุนทำอนิเมะภาคต่อไปและพวกเจ้าจะได้ไม่ต้องบ่นว่าอนิเมะทำไมถึงไม่มีภาคต่อไงเรา เฮ้ย